เอ้ยมันเดิมพันอยู่ปะเว้ยมาดีอ่ะ
ถล่ม
ไอ้มาดีลบปะวันเนี้ยลบเจ็ดเหรอ
ลบเจ็ดดิจากสิบเอ็ดเหลือเจ็ด
สวย
เขาไปก่อนนะดิ
เขาไปเหรอเขาไปก่อน
กำลังมาเลย แต่ว่าลงลงลงต่ำสุดไปที่สี่พี่แต่ว่า
อ๋อโดนโดนขึ้นมาใหม่เหรอ
โดนขึ้นมาใหม่
ไอ้
ไอ้เหี้ยทากาแผ่วพี่
โดนไทยเหรอ
ไอ้ดิ
เออเฮียทากามันแผ่วกูบอกตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วไอ้เฮียมันไม่เต็มใจเล่นไอ้สัส
เสียงโคตรงอมอ่ะ
คุย
ตอก
พี่โอ้ยเหี้ยผมต้องเข้าไฮใหม่
แต่แต่ตีได้เป็นลบสี่พี่แจ๊ค
เออ
เฮ้ยขอลิงก์ด้วยดิ
ไม้ตายอ่ะไม่ตาย
วัดเวทอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
มึงไม่หาเล่นโอ้ละห้าสิบมันไม่มีคนเล่นเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
มีพี่เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะหา
ใส่ชุดสีอะไรอ่ะสีดำเหรอ
จุกเบานิดนึงจุกมาช้าก็เบานิดนึงจุกเบานิดนึง
ไอ้เหี้ยอะไรมาตั้งนานอะไรสัตว์
สิบเฮ้ยพี่เดิร์ดเอาดีเว้ย
เออมีเดิมพัน
ไปส่งลิงก์ให้หน่อยดิ
ไอ้บอยากบอกลา
นี่คือพี่ต้องการใช่ไหมถึงพี่ต้องมาหาผมเนี่ย
ไหนนะไรไรคือกลุ่มเราเลยกลุ่มมันเนี่ย
ออนวอนเอาเจอเลยครับเวท
ลืมว่ะรหัสอะไรวะ
คุณเชิญมั่งดิคุณเนิร์ด
ไม่ไม่ครับไม่เอาแบนไม่เป็นครับ ไอ้โชคชวนเด้เฮียอยู่เฉยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอะไรเนี่ยดีเฟนส์เอากูบ้าเลยไอ้เนิร์ดมึงกูตื่นดิ
อุ้ยเอา
สามทุ่ม
อย่ากระตุกจุกนะเดี๋ยวเครื่องติดโอ้โห
เอาไม้ตายสองนะ
ไหน
พี่ออนพี่ผมบอกผมบอกพี่ผมจะนอนตั้งแต่เมื่อคืน
เวลาเข้าเตียนอ่ะ น้องๆซ้อม
ไม่พี่วันวันที่สี่เราแข่งจริงอ่ะ
ไหนเอ้ามันมีห้าคนเอง
เป็นไรชิโร่โดนอะไร
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ควันที่สี่มึงลงแข่งกูนะ
ผม
เก้าเดือนแล้วครับเธอ
อะไร
รอมาเป็นปีอ่ะ
วันที่สี่กูไม่อยู่
แม่เอาแล้วไง
ฮะให้ลุงไงให้ลุงให้ลุงอะไรเงี้ย
เอางี้
มึงไงควาย
ให้ใครก็ได้อัดคลิป
ได้กูลงได้แล้วพี่โอมอ่ะ
โอ้พี่
เออว่ะพี่โอมีเวลาซ้อม
พี่โดนเดี๋ยวกูไปแทนน้อง
ไปแทนพ่อมึงก็แข่ง
เนี่ยผมจองมาเป็นปีอ่ะ
มีช่องสายสี่ไหมเหรอ
นะแล้วก็ไอ้เหี้ยจุงไปด้วยปะเนี่ยทหารอ่ะ
จุงวันที่สาม
ไอ้จุงอยู่บ้านไอ้จุงอยู่บ้านไม่มีไร
เฮ้ยทำไมมัน
ไอ้จุงไม่เดินทางไง
จี้เจ็บ
เออใช่ใช่ใช่ผมไม่ได้เดินทางด้วยพี่จุกต้องไปก่อนนี่
ใช่จุงไปตั้งแต่สิ้นเดือนอ่ะสามสิบอ่ะ
โอ้
พี่จุกไป
แล้ว
แต่ว่ากูมีเวลาแข่งแมตช์หนึ่งมั้งเซริวมั้งใช่ปะ
แต่ว่าสภาพจิตใจก็อาจจะไม่ค่อยดี
เซริวหรือเอ็นทีอาร์วะ
มึงก็อย่าพูดดิน้องเดี๋ยวมันก็ร้องอีกไอ้เหี้ย
อุ้ย
ตายได้ไงวะ
ไม่มึงจำไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงเต็มกูด้วยแป๊บนึง
ได้ ได้พี่
เฮ้ยกูเชิญไทยไปแล้วเนาะ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอกู
ไอ้เหี้ยอะไรทะเลาะกับแฟนเหรอไอ้เหี้ยจุง
ไม่ใช่พี่ โอ้แล้วถ้าสมมติผมจับได้ใบแดงมาพี่คิดว่าแบบมันเป็นเศร้าไงมันจะไม่เศร้าไงพี่
เศร้าหรอกรับใช้ชาติเหี้ยศาสนา ควยจะทำพี่อะไร
ไม่เป็นไรจุงเดี๋ยว
ใช้ชาติทหารอกสามศอกไอ้สัตว์
มึงจะเป็นตัวแข่งอีสปอร์ตของกรมทหาร
เฮ้ย
เขาถามมึงไอ้จุงเวลาเขาถามมึงอะมึงรักดอยอไหม
ชอบ
ตอบไป
แล้ว
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมกลัวเขาจะถามว่ากูถามว่ามึงจะหนีไหม
กูถามมึงจะล้วงไหมหายอ่ะไอ้สัสอ๋อกูถามมึงจะล้วงไหมเหี้ย
ไอ้จุงมึงเป็นลมแน่สัตว์ตอนจับอ่ะ
เออ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปบวชดีปะวะ
ไม่มึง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 เอาแขนมาเท่ากันอะถ้ามันไม่เท่ากันเขาก็ไม่เอาแล้วแขนคดอะน้อง
ไม่คดนะดิพี่เท่ากันเป๊ะเลย
ก็สู้ๆแล้วกัน
แขนหักได้ไหมพี่แบบเดินตกบันไดให้แขนหักไปก่อนนะว่าแล้วปีหน้าไปเจอกันใหม่
ไม่ได้ไม่ได้แขนหักไม่ได้
เอา
ต้องใส่ต้องใส่เหล็ก
อ๋อต้อง
บวชมึงก็ไปพร้อมผ้าเหลืองอะจง
โอเค
หัวโลน
เนี่ยตอนนี้มึงก็เดินเข้าไปที่ห้องครัวไอ้จง
หัวโล้นไป
มึงหยิบอีโต้มาเล่มหนึ่งอะสับนิ้วตัวเองอะ
เหี้ยที่แข่ง
แล้วกูจะยิงกูจะยิงปืนยังไงล่ะไอ้เหี้ยยิงปืนเดี๋ยวจับเมาส์ไงเนี่ย
แล้วนิ้วส่วนไหนไม่สำคัญนะ
สามสองแล้วปิดไปลง
ไม่ส่วนมากเขาเอานิ้วชี้เว้ยยิงปืนไม่ได้
ไอ้กูกูจะเอานิ้วนิ้วก้อยจงเหลือไปข้อหนึ่งอะ
เฮ้ยหายช่วย
เฮ้ยแต่แต่
ตัวไปแล้วพี่
นิ้วก้อยผมไม่ปกตินะพี่
เขาบอกว่านิ้วก้อยสั้นก็ไม่ผ่านแล้วเขาบอกเงี้ย
โอ้โหผมยาวทุกนิ้วเลยดิ
เออว่ะ
นิ้วโป้งได้ไหมล่ะ
นะครับ
เออโอ้โหยาวกว่านิ้วอีกนั่นน่ะเฮ้ยแต่นิ้วก้อยนิ้วก้อยผมงอพี่
แต่วัดปีแรกมาเขาบอกว่ากูหุ่นนายพลเลยนะ
เหรอ
เยเดอร์มาแล้วดิ
ในพลนี่หุ่น
จ่าจุกบุกจับของจริงอะเขาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยพอไปจับวันเอาเอาวันเขาจริงนั่งร้องไห้เหี้ยอะไร
เฮ้ยมันมันมันเปลี่ยนรายชื่อได้เนี่ยเขาบอกว่าจูบูเพิ่งเปลี่ยนไป
ใช่
ใช่พี่
ใช่ปะ
อย่างในพลวันแรกนั่งตัดหญ้าน่ะ
หาหาคนหาคนเล่นดีๆมาแทนเลยก็ได้รายชื่ออะ
กลัวไง
เผื่อแบบคนที่ไอจุกไม่ว่างอะไรเงี้ยหาคนมาแทนก็ได้
แล้วอย่างงี้ผมไปฝังเข็มแล้วผมผมไปบอกเขาว่าผมมีเหล็กอยู่ในตัว
ลงแล้วแหละ
เออ
ลงแล้วแหละ
เฮ้ยสามสามแล้วเฮ้ย
พี่เจอขึ้นไปพี่ผมเชิญไปละ
แจ็คจับเปล่ามีอะไรปะจับ
จะได้ไหมถาม
ถ้าไม่หยุดไอ้เหี้ยฟาดไม่หยุด
อยากให้มีแบบเป็นทหารออนไลน์ว่ะ
คือได้ดูหน้ากล้อง
ไอ้เหี้ยเออเป็นโควิด
มึนแล้ว
วิดีโอคอลวิดพื้นอะไรเงี้ย
เออพี่โอมอ่ะให้มึงมึงเริ่มให้พี่โอมติวเลย ตั้งแต่เนี้ยให้เขาเล่น training อ่ะถ้าเผื่อแบบลุงไม่อยากลงอะไรเงี้ยเผื่อไว้แกลงอยู่แล้วแกไม่ซ้อมอยู่แล้วลุงอ่ะ
เวทเวทเข้าห้องหน่อยเวท
แตกไปเด้
อุ้ยไม่แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวทโทษ
นี่มันอะ
แตกไปเด้
ยี่ห่างกับกูห้าปีถามกูเป็นเพื่อนเลยสัส
โอ้ใครอะน้ำหนักร้อยยี่สิบเอ็ดสูงร้อยเก้าสิบเจ็ดโดนใบแดง
โอ้โห
โอ้ร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยเหรอ
เออ
อันนั้นอันนั้นน่าเป็นอยู่
ไหนพี่โชคเชิญมาดิ
เหี้ยสูงร้อยเก้าสิบเจ็ด
เอาใส่
โอ้ไอ้พี่เนิร์ดเท่าไหร่
ไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยไม่เอาดิเหล็กอ่ะไม่เอาเหล็ก
สี่สามไม่รู้นับถูกว่าสี่สาม
สี่สาม
พื้นไม่ได้เลยพี่ใส่เหล็กอะ
ก็ถ้ากูใช้สูตรเนี้ยสมมติว่า
เรานับได้ห้าแต่เรา
กูจับได้ใบแดงใช่ป่ะแล้วกูใช้สูตรเนี้ยแล้วเดินเมษาเนี่ยกูไปเที่ยวสงกรานต์แล้วกูโดนกระทืบเนี่ยแล้วแขนกูหักเนี่ยเขาจะเอากูอีกป่ะ
เอาดิแขนหักนี่
ต้องแขนขาดพี่
ตอนนี้เลยก็ได้
พี่เนี่ยพี่พี่แจ็คกับพี่เซิร์ฟเนี่ยลุมพี่อ่ะพี่โจ
บอกบอกพี่เตอร์เลยก็ได้พี่
นี่นี่นี่นัดเดียวจุกจบเลยนัดเดียวที่นิ้วอ่ะนัดเดียวขึ้นเขียงอ่ะ
พี่จุก
ยิงนิ้วดินัดเดียว
เฮ้ยเจอเจอห้องแล้วเจอห้องแล้วกดหน่อย
ห้องแบบกระชูดอะเลือดกระชูดอะเลือดพุ่งกระชูดอะเต็มห้องอะไอ้เหี้ยจุก
อึ๊บเดียวอ่ะจุกอึ๊บเดียวเพื่ออนาคตอ่ะอึ๊บเดียวอ่ะจริง
ยิงตรงยิงยิงตรงจุดไม่สำคัญ
แตกสวยนะ
เออก็ยิงปลายนิ้วไงข้อเดียวอ่ะ
เหลือใครคนนึง
ไปนิ้วไงพี่ไกลหัวใจ
นิ้วอ่ะเม็ดเดียวเฮีย
เขาบอกว่าเพื่อนผมเหล็กเต็มตัวยังเอาไปเลย
เจ็บแป๊บเดียว
โอ้โห
อยู่อยู่ที่ปากหรือเปล่าอันนั้น
คนเหล็กปะน่ะ
จัดฟันหรือเปล่านะ
เขาเขาเห็นถุงกำยำเป็นเหล็ก
ใช่คนท้ายน่ะ
ชิโรยาชูเหรอ ไม่อยู่ในที่เดิมพันนะอันนี้
อ๋อประเภท
ชิโร่
อ๋อคือเออ
สอง
บอกดิไม่ได้ยิน
เอออย่างงอมดินอนชิโร่มึงงอมอะไรวะน้อง
แต่จำแต่จำได้ว่าแต่ก่อนมันไม่เอาแต่ไม่เอา
ผมเครียดอยู่เนี่ย
มันก็โหดขึ้นนะ
พี่
เฮ้ยพี่แต่ผมบอกเขาว่า
ใส่เหล็กนะ
ว่าเป็นหอบหื่นใช่ปะเพราะว่าผมวิ่งบอลแป๊บเดียวผมก็เหนื่อยแล้ว
พี่เอสที่เขาไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาใส่เหล็กที่ขา
ใช่เออ
อันนั้นสมัยก่อนเลย
เออนั่นสมัยพีเอสปะ
ก่อน
ใช่สมัยก่อน
นี้แม่งโหดขึ้นเลยดิ
เดี๋ยวนี้เขาเอาหมดอ่ะ
ไม่ใช่
ไอเดี๋ยวมึงพิมพ์อะไรอ่ะ
สมัยนี้เหล็กก็ไม่ต้องจับพี่ แต่แค่คนที่มันซวยโดนจับก็คือโดนดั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 นไปอ่ะเพราะว่าคนยัดเยอะ คนคนไปร้องที่หลังก็มีเหล็กอ่ะร้อง เอาไปเอ็กซเรย์ไปร้องอ่ะ
เออมันร้องมันร้องชั้นสูงได้นี่
ใช่
ที่เนื้อทำใช่ปะ
แล้วผมจะไปร้องพี่จริง
เจอพวกใส่เหล็ก
อะไร
ร้องไห้ไปโชคไปไปร้องไห้อ่ะ
ไอ้โชคมึงแดกเนี่ยมีเวลาอยู่มึงแดกไปเยอะๆเลย
ไอ้กูจะไปฟิตเนสแล้ว
เนี่ยมึงก็รอฟิตเนสหลังทหารไง
ปิดท่าไปหน่อย
ไอ้เหี้ยละกูตายก่อนนะวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยปั๊มด้วย
โอ้ยเหี้ยโดนบทแทงหน่วงโคตรโหด
พี่จุกพี่ก็ต้องยิ้มก่อนไปนะพี่พี่พี่อย่าหน้าบึ้งก่อนไปนะพี่
อาจุกนี่กูจะบอกทริกนะ ก่อนออกจากบ้านมุดผ้าถุงแม่ แล้วก็เอาเศษผ้าถุงแม่ติดตัวไปด้วย
ผ้าถุงแม่กูอยู่เออแบบกูต้องไปหาแม่ดีกว่า
อันนี้ได้จริงเหรอพี่แล้วผมผูกเป็นซูเปอร์แมนไปเลยอะ
ไอ้จุงอะผ้าถุงแม่นะไม่ใช่ของเมียไอ้จุง
ไม่ใช่ของเมียนะไอสัตว์
เออที่จุงไม่ใช่มึงเอาของเมียไปนะ
ได้พี่ผมต้องเป็น
อันนี้กูพูดจริงนะแบบในใน
มันเป็นเคสใช่ไหมพี่
เป็นมันที่กูเคยเจอมาไงที่เขาทำกันแล้วเขาก็ได้ใบดำนะ
น่าสนใจ เดี๋ยวผมผูกผูกเป็นซูเปอร์แมนไปด้วย
ก็จะได้ใบดำ
เขาเขาให้แต่งแต่งตัวสีแดงไปด้วยใช่ไหมพี่แจ็ค
เราออกมาแล้ว เป็นใบแดง
ใช่
พี่เติร์ไงพี่เติร์บอกว่าพี่เติร์ใส่สีแดงหมดเลย
อ๋อใช่ใส่สีแดงหมดเลย
นี่ไงพี่จุกพี่ก็แต่งตัวดิพี่จุกสีแดง
ไอ้เชี่ยจุงนี่ไป
พอได้ใบดำพี่ก็เต้นเลเก้อยู่
ไปมุดถุงเมียตัวเอง <laughs> พอถุงเมียตัวเองแล้วเดินออกจากบ้านไอ้สัตว์เรียบร้อยไปหาเรือ
ใบดำพี่ก็เต้นเลเก้พร้อมเต้นเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้าไม่ติดว่ะ
เฮ้ยเจอห้องแล้วกดกดกด
มากูตายพอดี
วิมันมีหกไหมเนี่ยไอ้เหี้ยให้กูยืนดูอีกแล้ว
ไม่เขากดห้องไร้ควายจุก
กดห้องแล้ว
เออว่าขยันเลยตอนนี้เดี๋ยวพี่จุก
มึงแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วมึงก็ตื่นมานะแล้วมึงทำอะไรเรียบร้อยแล้วพอมึงออกจากบ้านมึงก็ตะโกนอยากเป็นทหารโว้ย
เออเนี่ย
ไม่คนอยากเป็นส่วนมาก
ไม่
มันไม่ได้เป็น
วันที่มึง
ขวานซิ่ง
วันที่มึงเดินทาง
แบรนด์ด้านไหนอะ
วันที่มึงเดินทางไอ้จุก
ไอเนิร์ดแบรนด์ไหนเนิร์ด
วันที่มึงเดินทางไล่เซิร์กนอนอยู่อ่ะมึงก็ตะโกนลั่นบ้านเลยเฮ้ยเซิร์กกูอยากเป็นทหารเซิร์ก มึงก็เดินพูดในบ้านอ่ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนอะไรนะเดี๋ยวกูปลุกเลย
แบบมึงลากูเลยอ่ะแบบมึงลากูไว้อ่ะไอ้เหี้ย
อ้าวสรุปได้เป็นจริงพี่จุก
เอาแดงให้กูดิเหี้ยเอาแดงให้กูดิเหี้ย
พรปาก
ลาเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันแบรนด์พิงเคสว่ะไอ้เหี้ย
หลุดจัดเลยนะอย่าไปทหาร
แต่เพื่อนเวลาก็จับฐานไปหาจริงไอ้เหี้ยแล้วยิ่งยิ่งตั้งกันในในที่ตรงที่วัดนะอย่างฮา
พี่เซิร์ชแล้วตอนพี่จับที่วัดเลยป่ะพี่เซิร์ช
รุ่นเดียวกันอ่ะเก้าคนอ่ะไอ้เธอ
พี่จุกโอ้โห
จับพวกเพื่อนอ่ะโคตรมันอ่ะ
พี่เซิร์ชของพี่วัดเลยเหรอ
พี่เตอร์พี่แล้วตอนตอนเขาไล่ชื่อ
พี่พี่เห็นที่ผมส่งให้ในกลุ่มไหมพี่จุกพี่กระสักดิพี่จุกตรงหน้าอกอ่ะ
นี่คือ ตอนไล่ชื่อนี่เขาเขาก็จะไล่แบบถ้ากอไก่ไม่ครบเขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆอะพี่
ใช่ใช่ใช่
ไล่แบบจนกว่าจะครบเหรอ
เฮ้ย
เขาจะไล่
สามปีรีบ
จำไม่ได้ว่าเขาไล่จากพศเดือน แล้วก็ชื่อมั้งแล้วเขาไล่ยังไงไม่รู้จำไม่ได้ แต่น่าจะพศ
ๆโอเคอะไรน่าจะจองอะไรสักอย่างเป็น
พศ
เย้ย
ก่อน
แล้วทอทหารอยู่อย่างไกลเลย
เนิร์ดของเองไล่จากอะไรก่อน
โอ้ย
อะไรนะ
พศ
ปส
พศเออแล้วก็ไปเดือน แล้วก็ไปอักษร ตัวย่อ จับแรกๆจับแรกๆอ่ะกูกูว่าจับกลางๆอ่ะดีจับแรกๆอย่างเหี้ย
แรกๆใบเยอะอะพี่
ใบแดงใบแดงจะเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่หลังๆก็จะรอนานหน่อยใช่ไหม
อำเภอแรกๆก็ดีอยู่ไอ้เหี้ย
เจ๊จูมึงเจียวโค้ดเขาไม่เอาหรอ
เอ้าก่อนที่เราเจอมันเลย
เจียวโค้ดเขาไม่เอา
นี่หว่าเนี่ย
ไม่ถึงเขา
ใช่
ไม่ก็ถ้าเกิดสมมติแบบ
โยนเลย
นิ้วขาด
ได้พี่ได้งั้นผมจับไม้นะ
โยนดีกว่า
โอ้ยแค่ดิ
ได้ปล่อยโปลิ
Sound muted.
เออ ก็แต่แต่ถ้าถามมันก็ มันมันก็แก้เคล็ดนะพวกเคล็ดพวกอะไรก็มันมันก็มีความเชื่อได้ไง ถ้าอยากสบายใจทำเพื่อความสบายใจไงเออมันทำได้อยู่แล้ว
แจ็คกี้เก้า
มันไม่มีปัญหาหรอก
ฮาฟับแจ็คกี้เก้าฮาฟับ
แต่เดี๋ยวนี้ยากครับ ผมบอกเลยว่าไอ้นี่ยากมากเอ้ยแต่อาจจะคนสมัครเยอะนะ เพราะว่าคนตกงานเยอะนะช่วงปีสองปี คนตกงานเยอะนะ น่าจะสมัครกันเยอะอยู่นะ ประเทศไทยมีผู้ชายตั้งเกือบสี่เกือบเท่าไหร่วะ เกือบสี่สิบเอ้ยเกือบสามสิบล้านคน เกือบสามสิบล้านนะ อืมแต่เออแต่แต่ไอเรื่องแบบมีแฟนอะไรเงี้ยเออมันก็จะพากไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าผมไม่ผมไม่ค่อยได้เชื่ออะไรพวกนี้ไง ไม่รู้นะข้าวใหม่ปลามันด้วยเดี๋ยวเฮียจุกอะอืมก็ภาวนาให้มันอันนี้แล้วกันภาวนาให้มันไอ้เนี่ยภาวนาให้มันเอ่อให้มันโชคดีแล้วกันไอจุกไอจุงอะ